สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน เวียดมาต่อเอานกพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ กำห่ำอยู่บ่ นกกระจาบมันอยู่ตามเฮือนตามซาน เพิ่นใช้แนวต่อ สิแม่นมีกาวนำบ่จัก ยังบ่ทันลงจับจักโตเลย เดี๋ยวไม้สาวแกแด้นะพี่น้อง เวียดมาจากมาต่อ ป๊าด ไปปุ่มมาแล้ว ป๊าดโธ่ โอ้โห ลงจับตัวหนึ่งพี่น้อง เขาก็ถืกตัวหนึ่ง สองตัวแล้ว มันก็บ่ลงเนาะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เต็มสายไฟ จักสิมีจักร้อย น่า โดนอีกแล้ว สาม สี่ มันสิเป็นคือกาวติดหนูนี่บ่จัก เอ้า หลุดไปนำก็มี <laughs> โอ้ย พระเจ้า มันอยู่จอดอยู่ตรงพู้นพี่น้อง ทีมงานไอ้น้องเวียด ขนาดสิออกไปถ่ายข้างนอกก็บ่ได้พี่น้อง ยันนกมันตื่น โอ้โห จับติ่มกำห่ำอยู่สายไฟ อย่าไปทางพุ้นอีกคนนะ อ้าว โดนแล้ว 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 ปึ๊บ แม่จับนี่มันถืกแล้วนะพี่น้อง แม่จับนี่มันไปบ่ได้โลด โอ้ กำลังลงมา กำลังลงมา คักขนาดเธอเฮ็ดนะพี่น้อง มึงอยู่ไกลๆ เอา อ้าย กำห่ำอยู่ตามสายไฟนะ มันก็ถืกประมาณห้าหกตัว หลุดไปนำก็มีพี่น้อง ขี่รถฮอนไดไปได้มาต่อนะพุ่น จอดอยู่ทางนั้น อยากให้เอาไปหลายๆ อยู่ เพราะว่ามันอยู่ตามเฮือนตามอันนี้ คาบขี้เหงื่อขี้ยุกมาใส่เฮือน โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุดไปนำก็มี ถืกก็มี หลุดไปนำก็มี เอ้า สิหลุดแล้วตัวน่ะ สิหลุดแล้ว เนี่ยหลุดแล้ว โอ้ กาวบ่เหนียวสงสัย หลุดนำก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> ต่อใส่ MP3 ก็เฮ็ดคักขนาด มันคือบ่ลงเนาะ กำห้ำอยู่ซื่อ บ่ค่อยลงพี่น้องนะ หลุดไปนำกะซั่นก็ได้ประมาณ 10 ปลายแล้วแหละ อันนี้ได้อยู่ดอก ห้า หก เจ็ดโต บางโตก็หลุด บางโตก็อยู่ กาวเพิ่นบ่เหนียวปานใดนะ ก็เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาหยังซั่นดอก แล้วพอมาต่อนกกระจาบ ใช้ MP3 มัดขึ้น ไปซูมให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เด้ แนวต่อเพิ่น MP3 มาติดอีกแล้ว สงสัยสิพากันมาเอาแล้วบัดนี้ แต่คุณวุ่นมั้ง โอ้โห มาเบิ่งก่อนพี่น้อง มาเบิ่งก่อน <laughs> มันหลุดเบิด กาวเจ้าบ่เหนียว กาวเจ้าบ่เหนียว เวียดนามพี่น้อง เวียดนาม <laughs> คักเนาะ ต่อรถ ต่อรถ โอ้ เขาเจ้าได้หลายเติบเลยพี่น้อง มาซูมเข้าใกล้ๆ บ่อนที่ถุงไว้เด้ โอ้ บินแซวๆอยู่ โอ้ ใส่กาวบ่เฮียหรือแนวใด โอ้ มันอยากหลุดเนาะ
หลุดไร บ่หลุดมันได้เช้า
โอ้ย ได้เป็นเช้าแล้วเมื่อกี้นี่นะ
เนื้อเขาหน่อยยิ่ง
โอ้ เปิบน้ำได้พี่น้อง เดี๋ยว ไปหากระต่อสงสัย <laughs> เอาไปทอดกินบ่หรือแนวใด หลายขนาดพี่น้อง ไปแถวบ้านเฮาเนี่ย อยากให้เพิ่นมาต่อซุมื้อพุ้นแหละ เอาไปหลายๆโลด มันกินแต่ข้าวได้นะเหล้านั่นสิหมดเลย
เอ้ย เบียร์
เอ้า ไปสิไปทางใดอีก <laughs> ช่างพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นช่างเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน สงสัยเพิ่นอันช่วงนี้เพิ่นว่าง มันก็เลยไปหาต่อนกว่าซั่น เบิ่งคันเพิ่นจอดอยู่วางแจสินำไปอีกอยู่นี่ เพิ่นไปไกลก็บ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นจอดต่อวางแจสิไปนำอีกอยู่นี่ เบิ่ง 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 สงสัยไกลเลยอยู่ เฮ้ย จอดแล้ว จอดแล้ว จอดแล้วสินำไปอีก คันจอดแล้วสินำไปอีกพี่น้องเอ้ย ยังซี้ไปทางใหม่อยู่เด้ เอ้ย เอ้ย เอาลงแล้ว เอาลงแล้ว นำเพิ่นไป นำเพิ่นไปพี่น้อง ต่อนกกระจาบพี่น้องเอ้ย เปิดเสียงอีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ลี้ก่อน เฮาลี้ก่อน ยันนกบ่เข้าเพิ่น หลบก่อน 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 กำลังมาพี่น้อง เพิ่น ป๊าดเถอะ แตกแซวๆ โอ้ มาซุ่มกันนะ ซุ่มมาใกล้ๆ เด้ แนวอันนั้นเพิ่น แนวให้นกจับกาวเนาะ ยังบ่ทันมีตัวใดลงจับเลย บ่ถืกจักโตพี่น้องเอ้ย บ่ได้ผล บ่ได้ผลอยู่นี่ ย้าย ย้าย ย้ายเพิ่นว่า อ๋อ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้านดงว่าซั่น ช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้านดง เพิ่นว่าสร้างเฮ็ดเฮือนพี่น้อง สร้างเฮ็ดเฮือน สร้างเฮ็ดเฮือน สร้างมาแต่เมืองเวียดพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่างงานเพิ่นว่าเลยพากันมาต่อนกว่าซั่น เฮ็ดงานอยู่บ้านดง เพราะว่าบ้านดงมีคนตายเพิ่นว่ามื้อนี้ มีคนเสียก็เลย เขาเจ้าก็เลยหยุดว่าซั่น ก็เลยบ่ให้เฮ็ด ก็เลยพากันมาต่อนกว่าซั่นมื้อนี้ โอ้ ฮ้องสนั่นอยู่ ถ้ามันลงเมิดนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ให้น้องเวียดเฮาเอาเมือบ่ไหวดอก มาเมื่อกี้นี่ บ่อนเพิ่นต่อนั่นนี่ แคมเฮือนเฮานี่ จับกำห้ำอยู่ มีอยู่เป็น 100 ปลาย 200 ตัว บินมาแซวๆ แต่ว่ามันบ่ลงจับ บ่ลงจับกาวที่เพิ่นดักไว้เนาะ อ้าย เสียดายพี่น้องเอ้ย เพิ่นเมือแล้วตอนนี้ เพิ่นขึ้นทางบ้านเหนือแล้วล่ะ ไปต่อวางนั่นก็บ่ได้ สงสัยมันใกล้กันโพดพี่น้องเอ้ย สงสัยมันฮู้เนาะ มันมาบอกกันบ่จัก ต้องต่อห่างๆ กันเพิ่นว่า ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังม่วนต่อนกนำเพิ่น ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเบิดทุกคน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี